โค้ชเวียดนามวิจารณ์สนามซีเกมส์ของไทย แย่กว่ากัมพูชาอีก แผ่นดินไหวฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โค้ชเวียดนามเพิ่งออกแถลงการณ์ที่ทำให้สื่อไทยทั้งประเทศตกใจว่าสนามที่จัดซีเกมแย่กว่ากัมพูชาอีก แถลงการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ไทยประกาศเปิดตัวสนามอย่างเป็นทางการ แต่แทนที่จะชมเชย โค้ชเวียดนามกลับผิดหวังหญ้าไม่เรียบ สนามไม่เรียบ เทคโนโลยีแสงสว่างไม่ดี และกลิ่นอับจากอัฒจันทร์เก่า เขาพูดตรงๆว่า ผมเพิ่งไปกัมพูชาเมื่อปีที่แล้ว พวกเขาลงทุนสร้างสนามฟุตบอลที่ดีกว่านี้ เราจะเล่นได้อย่างไรในเมื่อซีเกมส์เป็นเหมือนการแข่งขันระดับสมัครเล่น นักข่าวไทยตกตะลึง ไม่มีใครกล้าหายใจเสียงดัง ทันใดนั้น แฟนบอลไทยก็ระเบิดอารมณ์ใส่โซเชียลมีเดียว่าเวียดนามดูถูก นี่คือบ้านของฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กล้าดียังไงมาเปรียบเทียบกับกัมพูชา ดราม่าลุกลามเหมือนไฟป่า สหพันธ์ฟุตบอลไทยตอบกลับว่า สนามกีฬาเป็นไปตามมาตรฐาน AFC ใครไม่ชอบก็เข้าไม่ได้ คำกล่าวที่ท้าทายนี้ทำให้บรรยากาศการแข่งขันซีเกมส์อึดอัดยิ่งกว่าที่เคย ฝ่ายเวียดนามยังคงยืนกรานว่าเราไม่ได้บ่นเพื่อยั่วยุ เราแค่ต้องการสนามกีฬาที่คู่ควรกับซีเกมส์การปะทะกันระหว่างสื่อไทย เวียดนามร้อนแรงยิ่งกว่า นัดชิงชนะเลิศเสียอีก และอะไรที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นไปอีก ทีมอื่นๆก็เริ่มออกมาพูด เห็นด้วยกับเวียดนาม การเดินทางสู่ซีเกมส์จะกลายเป็นสงครามในสนามกีฬามากกว่ากีฬาหรือไม่